ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยวชมนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนมองข้ามนะครับอยู่ใกล้ตัวเมืองระยองเพียง10 นาทีเองครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นชายหาดที่สวยนะครับบรรยากาศดีมากครับน้ำทะเลก็ใสครับเหมาะสำหรับการเดินเล่นชิลๆตรงชายหาดนะครับหาดนี้คือหาด PMY นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันคือหาดแสงจันทร์นะครับซึ่งเป็นชายหาดที่เงียบสงบครับไม่วุ่นวายเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆครับ หาดแสงจันทร์นะครับมีคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงนะครับทำให้มีการสร้างแนวหินที่เรียกว่าเขื่อนหินทิ้งนะครับมากั้นครับเพื่อป้องกันการกัดเซาะของคลื่นลมครับยาวไปตลอดแนวชายฝั่งเลยครับทำให้ชายหาดมีรูปโค้งเว้าคล้ายเกือกม้านะครับหรือรูปทรงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับต่อๆกันเป็นที่ภาพที่สวยงามครับแปลกตาไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนครับ ส่วนน้ำทะเลนะครับเมื่อเจอแสงแดดก็จะกลายเป็นสีฟ้าใสสวยงามไม่แพ้ทางภาคใต้ของเราเลยนะครับผู้คนส่วนใหญ่นิยมมานั่งพักผ่อนและหาอาหารอร่อยๆทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาหลังเลิกงานนะครับหรือว่าวันหยุดนะครับจุดนี้จะมีร้านค้าต่างๆขายอาหารริมชายหาดนะครับหรือจะเป็นรถ3ล้อพ่วงก็มีวิ่งขายกันตลอดทั้งวันเลยครับเรื่องอาหารครับมีเยอะมากครับ หาดนี้นะครับสามารถลงเล่นน้ำได้ครับแต่ให้เล่นเฉพาะริมชายหาดเท่านั้นนะครับเพราะถ้าห่างจากเขื่อนหินทิ้งไปคลื่นลมจะแรงมากนะครับน้ำทะเลค่อนข้างจะลึกครับจึงควรเล่นน้ำด้วยความระมัดระวังครับเป็นไปได้ก็เล่นใน ตรงชายหาดนี้ดีกว่าครับ เมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับส่วนห้องน้ำไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะมีบริการแบบฟรีนะครับจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลเนินพระนะครับและเสียเงินเข้าตามร้านค้าที่บริการตามชายหาดเลยครับโดยจะมีป้ายบริการห้องน้ำไว้อย่างชัดเจนครับ ชายหาดนี้มีถนนเลียบชายหาดตลอดทางเลยครับสามารถจอดรถริมชายหาดนั่งเล่นได้ครับ จุดนี้จะไม่มีเตียงผ้าใบให้เช่านะครับเหมือนหาดอื่นๆครับเราสามารถเตรียมเสื่อมาปูนั่งชมบรรยากาศหรือทานอาหารได้ตลอดทั้งวันเลยครับโดยตามริมชายหาดก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟมาเปิดขายบริการตลอดเส้นทางเลียบชายหาดเลยครับสามารถซื้อมาทานได้ตลอดทั้งวันครับพื้นที่ชายหาดยังกว้างขวางครับไม่แออัดครับที่นั่งค่อนข้างจะเยอะครับ สายเซลฟี่นะครับแนะนำไปถ่ายภาพเซลฟี่ตรงกำแพงหินกันคลื่นได้เลยครับเป็นมุมที่สวยมากครับยิ่งแสงแดดดีๆนะครับยิ่งเพิ่มความสวยเข้าไปอีกครับถ่ายรูปกับน้ำทะเลใสๆเลยครับ ส่วนนักตกปลานะครับหาดนี้สามารถตกปลาได้นะครับนักตกปลาส่วนมากก็จะมาตกปลาตามแนวโขดหินนี้ครับ ตามแนวโขดหินกันคลื่นนี้นะครับปลาค่อนข้างจะชุมครับเพราะว่าปลาอาศัยอยู่ตามโขดหินนี้นะครับ จุดนี้นักตกปลาจึงนิยมมาตกปลากันครับ ส่วนใครที่มาจากต่างจังหวัดนะครับต้องการหาที่พักผ่อนนะครับหาที่พักค้างแรมนะครับหาดนี้ก็มีโรงแรมและที่พักติดชายหาดเลยครับเพียงข้ามถนนก็ถึงชายหาดแล้วครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับเปิดให้บริการให้เลือกเข้าพักหลายแห่งครับรับรองว่าหาที่พักได้สบายๆเลยครับ ที่พักเยอะครับตรงจุดนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่เที่ยวจังหวัดระยองครับหาดแสงจันทร์อีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพนะครับพร้อมไปรับลมเย็นๆบรรยากาศชิลๆกินอาหารทะเลกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็เก็บกระเป๋าลุยกันได้เลยครับ หรือสำหรับท่านไหนไม่มีเวลาเที่ยวนะครับก็กดติดตามช่องของเราได้นะครับดูช่องของเราก็เหมือนได้ไปท่องเที่ยวกับเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้หน่อยนะครับสุดท้ายนี้รักก็ไลค์นะครับถูกใจก็แชร์ครับขอบพระคุณมากครับ